กระจกข้างนะคะ กระจกมองข้างของมิตซูนะคะ ตัวนี้เป็น Mitsu L200 Mitsu L200 CYCLONE นะคะ สีดำ ตัวนี้จะข้างซ้ายนะคะ เรามีซ้ายขวาค่ะ แต่จะนำข้างซ้ายมารีวิวนะคะ ตัวนี้ โอเค ก็จะลักษณะเหลี่ยมนะคะ คล้ายๆกับสตาร์ด้ารุ่นแรกนะคะ เพียงแต่ว่าปีก ช่วงแล้วก็ ส่วนของ ที่ยึดนะคะน็อตยึดอาจจะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูนี่ข้างซ้ายนะคะ แต่ลักษณะ ทรงของ กระจกนี่ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ สี่เหลี่ยมเหมือนกันเลย นะคะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราวัดก่อนนะคะ ประมาณ 19 เซนติเมตรนะคะ กว้างประมาณ 19 นะคะ ยาวประมาณ 19 กว้างประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ จากนั้นมาดูจุดกึ่งกลางของน็อตนะคะ ตัวนี้น็อตเขาอยู่ที่ ตรงจุดนี้แล้วก็จะวัดง่ายขึ้นนะคะ อยู่ที่ 39 มิล แล้วก็จุดนี้มานี่นะคะ จุดยึดนี้อยู่ที่ 54 มิลนะคะ แล้วก็ 69 มิลนะคะ 69 มิล อยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ 14 เซนติเมตร แล้วก็ จากจุดนี้มาจุดนี้อยู่ที่ 9 เซนติเมตร จุด เหลี่ยมเลยนะคะ มาอีกมุมหนึ่งอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ จุดนี้มานี่นะคะ